มาแล้ว ไหลมาเร็วจัดเอาใหม่ Sherlock ขึ้นใหม่ Sherlock ขึ้นใหม่ๆลูกขึ้นใหม่ๆเดี๋ยวไม่ทันให้บอกลงเลยลงมาแล้ว Pollock ปั่นมานั่งมาดิลูก คนนี้ก็เรียบร้อยจริงๆนั่งมาเลยปั่นไหลมาเลยแบบน้องเมื่อกี้ ทำไมอะ
จะยำบอลไปสิ
อะไรนะ
เราจะยำบอล
เอาจักรยานลง โอเคโอเค
มาแล้ว
เอารถมาแล้วเหรอโอเคโอเค รอรถก่อนรอรถก่อน
เราจะไปตอนที่
อ่ารถมาคนน้องเขารู้นะครับเวลารถมาเขาก็จะขึ้นไปเลยเก่งมากเลย เออแต่ Pollock ทับขาพ่อทับขาพ่อทับขา ทับขาทับนิ้วนิ้วก้อยโอเจ็บ อ่า Pollock ลงมา เราลงมา วู้ฮู้ เอาเอาลบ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 รถลบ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 รถ
อืมแต่ตอนนั้นเนาะนี่เนี่ย
ลบรถก่อน ลบรถลบรถ
แต่ตอนนั้นเนาะ
อ้าวมาพอเราเอา Sherlock มา
แต่ตอนนั้นเนาะนี่เนี่ย
โอ้ยคนน้องไหลมาแล้วโอ้ตีกู คนน้องเขาลงแบบนี้ประจำนะครับบางคน ไม่เคยเห็นก็จะหัวใจวายเหมือนกัน
ไปตอนดินกัน
ครับ แต่ปลาก้อนหินนะปลาเอาก้อนหินปลาใส่ก้อนหินได้ลูก คือคนน้องครับปกติเนี่ยเขาจะไหลจากตรงนู้นเลยครับ แล้วก็ไหลลงมานี่นะครับตีโค้งไปครับปกติครับผมเห็นครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกัน แต่ลงมาไม่กลัว